กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อย บาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อโลหะช่ำๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สามครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ สภาพใช้ครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ มองเห็นเลือนลางครับ แต่พุทธคุณยังอยู่ครับ สวยงาม เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญรอเก้าพระราชินีครับ เสด็จนิวัตพระนครครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ เหรียญหนึ่งบาทครับ รัฐบาลไทยครับ เหรียญเก่าครับ ห่วงเชื่อมครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ เหรียญกะไหล่ทองครับ รุ่นหนึ่งครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ สวยๆคมๆเลยครับ ลอสอหนึ่งสองเก้าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่แปดครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ ลงรักปิดทองครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังกระดานครับ เนื้อแก่งแก่งช่ำช่ำเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เนื้อมันๆเลยครับ ปืนแตกเสียนบาทครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนียนเนียนนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมครับ เลี่ยมจับขอบเก่าโบราณครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ นวลนวลแน่นแน่นด้านหลังพุนๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ พระครูวิสัยโสพลครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระล่วงยืนครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังรางปืนครับ พระล่วงเมืองสุโขทัยครับ ศรีสัชนาลัยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ เหรียญเนื้ออันปาก้าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาทหูบาทตาบาทใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆช่ำๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระวัดพับเนื้อผงครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับ ใต้ฐานเลขหนึ่งครับน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งครับ เต่าหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จคะแนนครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อฉ่ำๆแก่งๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระท่ากระดานครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วปิดทองคำครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ นวลนวลแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับ เมืองสุพรรณบุรีครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รักแดงๆเลยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ สองร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบสองครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ แน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ พร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมครับ เหรียญเสมาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆร้อนๆเลยครับรายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับวัดพระญาติครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับเมืองกรุงเก่าครับ อยุธยาครับ รายการที่สองครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาบางๆเบาๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ บางบางเบาเบาครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ